สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยู่กับผมนาราชาฟาร์มนครพนมนะครับ สิ้นเดือนมกราพอดี เดือนวันที่ 31 มกราคม 65 นะครับ วันนี้เรามาลงเป็ดให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเจอคอกที่สมบูรณ์แบบ ก็เลยอยากลงคลิปไว้ให้เพื่อนพี่น้องชาว เลี้ยงเป็ดหรือสนใจอยากเลี้ยงเป็ดไข่มือใหม่นะครับ เข้ามาดู ถ้าได้เข้ามาดูแล้ว ก็เอาไว้เป็นแบบอย่างได้นะครับ ว่าเราทำตามคอกของเขาทำแบบไหน ผนังจะต้องปิด ทึบด้านล่าง เปิดทึบด้านบนนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือโดยนิสัยของเป็ดแล้วพอเวลามันเห็นอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะตกใจง่ายๆนะครับ ก็เลยเอานี้มาพรางตามันไว้ เป็นแผ่นสังกะสีหรือแผ่นกระเบื้องเก่าก็ได้นะครับ หรือแผ่นเมทัลชีทเก่า หรือกระสอบอาหารเย็บติดกันยาวๆ แล้วก็ ถักกับตะข่าย ยาวออกมาให้มันเป็นแผงให้มันเป็นปิดทึบ เพื่อให้มันไม่มองเห็นความเคลื่อนไหวด้านนอกนะครับ มันจะได้ไม่ตกใจนะฮะ แล้วก็มันจะมีเรื่องห้องไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องไข่นะ
เอาแค่ว่าถ้าเป็ดสาวขนเงาก็คือจบแล้ว
ห้องไข่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
มันจะขาวจนถึงปีครึ่ง
นี่จะมีผนัง
มันจะมีความเงาอยู่ แต่ว่าขน
นี่นะครับ ก็จะผนังอย่างนี้
หลังจากเนี้ยเดือนพฤษภามันจะ ปลายเดือน
ก็จะมีห้องเข้า ห้องไข่ก็จะมีทางเข้านะครับ เปิดให้เป็ดเข้าไปเพื่อที่จะมาไข่อยู่ตรงนี้ มันจะเป็นพื้นที่ที่แห้งนะครับ แล้วก็เหมือนวางยางวางอะไรไว้ให้มันเข้าไปไข่ หรือใช้ก้อนฟางก็ได้นะครับ ถ้าใครมียางเก่าก็วางยางนี้ก็ได้ หรือใช้ก้อนฟาง อันนี้ฝุ่นมันจะมีฝุ่นอยู่นะ ถ้าเวลาไข่ออกมา มันจะไข่มีความชื้น ไข่มีน้ำเปียกๆมันจะไปติดกับฝุ่น อย่างนี้ถ้าเป็นคอกแบบนี้เราจะต้องเช็ดไข่อีกทีหนึ่งทั้งทำความสะอาด แต่อันนี้เขาเลี้ยงเยอะนะครับที่เขาเลี้ยง 2,000 กว่าตัว ก็จะเป็น เขามีเครื่องล้างไข่อยู่แล้วนะครับ มีเครื่องล้างไข่อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาไข่เปื้อนไข่เลอะยังไงก็คือเข้าเครื่องล้างได้ แต่ในกรณีของลูกค้าที่ ในกรณีของเกษตรกรที่ ทำใหม่ ก็จะถ้าสมมติว่าเลี้ยงเกิน 300 ตัวขึ้นไปนี่ แล้วก็ได้เช็ดไข่ทุกใบนี่ถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่งอกขึ้นมาจากการเก็บไข่ให้อาหารไข่ ให้อาหารเป็ด แล้วก็ดูแลเป็ด แล้วก็ทำอย่างอื่นทำงานอย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น ผมแนะนำให้ใช้ ฟางข้าวมาโรย บางๆไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันไข่เลอะนะครับ
เป็ดมันจะคล้ายๆเหมือนเป็ดท้องค่ะ หมูเป็ดนี่มันมี
อันนี้คือตัวอย่างที่อยากให้เห็นกันนะครับอยากให้ดู
แต่ว่า
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนาราชาฟาร์มนครพนมนะครับ ทุกช่องทางนะฮะมีทั้ง TikTok มีทั้งอะไรพิมพ์ชื่อนาราชาฟาร์มได้เลยนะครับ เราจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ
หลังจากที่มัน
อันนี้ดูเป็ดสาวสวยๆนี่คือเป็ดสาว5 เดือน เอามาลงเลี้ยงเข้าระบบฟาร์มอย่างนี้ก็จะไม่เกิน2 สัปดาห์ก็จะไข่นะครับก็จะเริ่มทยอยไข่
ยาวเลย ถ้าพี่ให้กินอาหารให้กินนะกินรวม2 ปีก่อน
อันนี้คือบ่อเล่นน้ำนะครับนี่ก็บ่อเล่นน้ำกับห้องไข่ก็จะถูกกั้นไว้ด้วยผนังมีประตูนะครับ
นั่นมาแล้ว
เราอยากให้มันเล่นน้ำเราถึงเอาปล่อยมันออกไปข้างนอกถ้าเราไม่อยากให้เล่นน้ำเราก็ปิดนะครับผมเห็น คอกหลายๆคนนะครับที่ทำ น้ำอยู่ข้างในนี้ เล่นอยู่นี้กินอยู่ตรงนี้ ไข่ตรงนี้แบบนั้น ไข่เปื้อนนะครับไข่มันจะเลอะเทอะ เนื่องจากว่าเป็ดมันชอบเล่นน้ำดูผมจะให้ดูนะ เห็นไหม เป็ดมันชอบเล่นน้ำมันก็สะบัดปีกเล่นน้ำอยู่นะครับกินน้ำเล่นน้ำว่ายเล่น มันจะทำให้พื้นที่มันเลอะมันเปียก
คุณนี่ไม่ดื้อนะ แต่มันที่มันคืนเพราะว่าหนูได้ หนูส่งหนูลงมาตอนเช้าแกงเหนือ
เป็ดสาวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับร่างมันก็จะเป็น กระทัดรัด มันจะไม่ก้นโยด ก้นมันจะไม่ย้อย
แล้วก็ วันก็เมื่อวาน
ฝากเกษตรกรทุกท่านที่สนใจการเลี้ยงเป็ดไข่ด้วยนะครับ การดูเป็ดว่า เป็ดสาวแท้ดูยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปของผมนะครับในคลิปของนาราชาในช่องของผมนะฮะผมจะทำคลิปไว้อยู่นะว่าการดูเป็ดสาวแท้เป็ดสาวแท้เป็นยังไงมันต่างกันยังไงกับเป็ดสาวที่เป็น สาวที่ไม่จริงนะครับสาวที่ไม่แท้ แต่เขาเรียกเป็ดสาวกัน
อย่างเงี้ยเขาจะต้องเลือก แหล่งให้
มันจะอันนี้สาวแท้นะครับขนจะเงาเห็นไหมขนเงา
เป็ดสาว
ขนไม่แตก ขาเล็ก บางหนังบางตาใสตาเล็กนะครับ ลูกตาจะเล็กๆกลมๆเล็กๆใสๆนะครับ คิ้วไม่ขาว
นี่แหละที่เขาชอบกันพวกพ่อค้าน่ะ2 ปีพี่มาดูนะไอ้ตัวดำๆพวกนี้นะ หนูไม่ส่งเลยแม่เขาไม่ชอบ
ครับนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจเลี้ยงเป็ดไข่เข้ามาดูคลิปนี้ หวังว่าจะได้ตัวอย่างในการทำคอก ให้เหมาะสมนะครับ คอกนี้ใหญ่มากนะครับคอกนี้ถือว่าใหญ่มากที่เขาจุได้ 2,000 ตัวนะครับอันนี้ผมจะ บอกพื้นที่คร่าวๆนะ ของพี่เขาเนี่ยน่าจะเป็นห้องละ4 เมตร 4 1 2 3 4 16 เมตรนะครับ กว้าง 16 เมตร ยาว 16 เมตร จุได้ 2,500 ตัว ในกว้าง 16 เมตร ยาว 16 เมตรเนี่ยแบ่งเป็น น่าจะแบ่งครึ่งถ้าดูสัดส่วนแล้วน่าจะครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นห้องไข่ อีกครึ่งหนึ่งเป็นห้องโล่งห้องโถง นี่ครับโถงฟึบ นี่โถง อันนี้ครึ่งหนึ่งเป็นห้องไข่ แต่พี่เขาทำเป็นตัว L L shape ก็คือเลือกอีกหนึ่งมุมตัดมาปุ๊บเป็นตัว L อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไข่อยู่ในนี้ มันจะได้ไม่ต้องเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก พอเวลาเราเข้าไปเก็บไข่ก็คือเข้าไปแค่พื้นที่นี้ แล้วก็เก็บไข่บนนี้
มีนาจะปลายเดือน80
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ อยากรู้สาระดีๆ คลิป ผมจะทำคลิปลงเสนอ ถ้าผมเจอคอกที่มันเหมาะสมที่ดีๆ หรือคอกที่ไม่เหมาะสมก็จะมีในคลิปของผมนะครับ
เพราะว่าเป็ดไข่มัน
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ